คนที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นชายวัย สิบเจ็ด ปีนามว่านาเอลเอ็ม จากเหตุของการประท้วงก็กลายเป็นเหตุของการจลาจล การจลาจลที่ประเทศฝรั่งเศสสร้างความเสียหายมากมายครับ นี่สรุปความเสียหายคร่าวๆ ให้ท่านทั้งหลายฟัง มีคนถูกจับ ไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน คน มีตำรวจได้รับบาดเจ็บทั้งเจ็บสาหัสทั้งเจ็บแบบเล็กๆน้อยๆอีกรวมแล้วนี่ สองพัน กว่านาย มีทรัพย์สินถูกเผาไปมากกว่า เจ็ดพัน รายการ ทั้งรถยนต์ ทั้งบ้าน ทั้งร้านค้า ห้างสรรพสินค้าก็มี ที่ทำการรัฐบาล โรงเรียนที่ทำการเทศบาลหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆ เจ็ดพัน กว่าแห่งครับ ที่สูญเสียไปมีการจลาจลในสี่เมืองใหญ่ และตอนนี้กำลังลุกลามไปยังเมืองที่ห้า ไม่ต้องพูดถึงครับ เมืองหลวงปารีส ก็เจอหนักเลย และต้นเหตุของการจราจลมาจากอะไร ต้นเหตุของการจราจลมาจากการที่ตำรวจฝรั่งเศสยิงวัยรุ่น อายุ สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต และวัยรุ่นคนนี้ก็มีเชื้อสายของชาวแอฟริกาเหนือหรือกลุ่มประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส เช่น แอนจีเรีย ตูนิเซีย หรืออียิปต์ นี่เขาเรียกว่าเชื้อสายอาหรับ แล้วก็มีโมร็อกโกด้วย คนที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นชายวัย สิบเจ็ด ปีนามว่าอาเดล นาเอลเอ็ม นาเอลเอ็ม นายอา อาเอลนะครับ นายนาเอลเดม ขับรถ เมอร์เซเดสเบนซ์ ด้วยความเร็วสูงในช่องที่เขาจัดไว้ให้รถสาธารณะนั่นคือรถเมล์วิ่ง แต่นายนาเอลเอ็มเนี่ยขับรถ เมอร์เซเดสเบนซ์ ไปกับเพื่อน ตำรวจของเมืองปารีสก็ขับรถติดตามแต่ไม่สามารถจะสกัดได้จนกระทั่งเด็กหนุ่มทั้งสองคนนั้นเนี่ยไปจอดรถเพราะติดไฟแดง ตำรวจก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์และก็เข้าไปบอกให้นายนาเอลเอ็มนี่ลงมาจากรถเพื่อจะทำการจับกุมเพราะทำผิดกฎจราจรแต่ก็มีการ มีเหตุขึ้น เหตุก็คือว่าพอลงจากรถแล้วนายนายเอลเอ็มก็จะไปต่อสิครับตำรวจก็บอกให้หยุดพอไม่หยุดตำรวจก็ใช้อาวุธปืนยิงในขณะที่ เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีกำลังจะขึ้นรถเมอร์เซเดสเบนซ์แล้วก็ขับหนีไป ยิงถูกแขน กระสุนทะลุแขน ทะลุแขนเนี่ยเข้ามาที่ช่วงหน้าอก สุดท้ายก็เสียชีวิต คนที่เสียชีวิตมีเชื้อสายอาหรับในแถบแอฟริกาเหนือ มันจึงทำให้ คนที่มีเชื้อสายอาหรับหรือเชื้อสายของแอฟริกันผิวดำเนี่ย ที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศสเป็นจำนวนมาก เกิดความไม่พอใจเมื่อไม่พอใจก็ออกมาเดินขบวนประท้วง พอออกมาเดินขบวนประท้วงเรียกร้องความเป็นธรรมและเรียกร้องให้จัดการเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ใช้ปืน ยิงเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีเสียชีวิต จาก เหตุของการประท้วงก็กลายเป็น เหตุของการจลาจล เพราะเหตุการณ์นี้มีการปลุกปั่น คนฝรั่งเศสที่อพยพมาอยู่โดยเฉพาะเชื้อสายแถบแอฟริกาเหนือไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ตูนิซี ตูนิเซียแอนจีเรียหรือแม้กระทั่งโมร็อกโก ซึ่งเป็นพื้นที่ ที่ประชาชนอพยพเข้าไปอยู่ที่ ฝรั่งเศสมาก แอนจีเรียตูนิเซียอียิปต์เนี่ย และเหตุการณ์นี้ก็ถูกนำมาบอกว่าเป็นการกระทำของตำรวจที่เป็นคนผิวขาว ได้กระทำกับเหยื่อที่เป็นคนผิวสี ถึงแม้จะเป็นชาติเดียวกันแต่ก็ทำการรุนแรง เพราะมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายต่อหลายครั้ง อย่างในปี สองพันหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสามครั้งปี สองพันยี่สิบ เกิดขึ้นสองครั้งรวมกันแล้วเกิดขึ้น มากกว่าสิบสามครั้ง และทุกครั้งที่ คนถูกทำร้ายและเสียชีวิตเหยื่อทั้งหมดนั้นเป็นชาวฝรั่งเศสผิวสี คือชาวฝรั่งเศสผิวดำหรือชาวฝรั่งเศสที่มีเชื้อสายอาหรับ เมื่อมีการปลุกปั่นกันว่าเป็นเรื่องของการกระทำการเหยียดเชื้อชาติเหมือนกรณีที่ตำรวจมินนิโซตา กระทำการเอา ขาไปกดคอเอาเข่าไปกดคอชายผิวสีชื่อจอร์จฟลอยด์จนเสียชีวิตก็เกิดการไม่พอใจลุกลามบานปลายกลายเป็นเหตุจลาจล นี่สังคมตะวันตกไม่ว่าจะเป็นสังคมฝรั่งเศสและสังคมสหรัฐอเมริกาเขาอ่อนไหวเรื่องนี้มากนะครับ เมื่อมีการปลุกปั่นขึ้นมาอย่างนี้ สถานการณ์ก็เข้าสู่การจราจร อย่างที่พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับ มีทั้งการบุกปล้นสะดม มีทั้งการบุกเข้าไปขโมยเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าไปขโมยเสื้อผ้า ทุบกระจกเผาร้านค้าขโมยมอเตอร์ไซค์ขโมยรถยนต์ เผาห้างสรรพสินค้า ตำรวจฝรั่งเศสก็ใช้กำลังมากกว่า สองหมื่นห้าพัน นายในการเข้าไปปราบปราม ในการชุมนุมก่อจลาจลนั้น ก็มีคนที่นำอาวุธ เอามาใช้เช่นยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แฝงตัวมาร่วมกับผู้ชุมนุมเขาเรียกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบก็ทุบตีทำลายแล้วก็ใช้ปืน อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มี ลากเอาปืนไรเฟิล อัตโนมัติออกมายิงกลางถนน กลายเป็นเมืองที่ มิกสัญญี ฝรั่งเศสอันสวยงามไม่ว่ามหานครปารีสเมืองมาร์เซย์หรือเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองใหญ่ตอนนี้อยู่ในสภาพ ที่ถือว่าเป็นอัมพาต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงภายในหรือรัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศสนั้นเนี่ยก็ออกกฎหมายครับ ว่าจะจับดำเนินคดีกับพ่อแม่ ที่ปล่อยให้ลูกออกมาข้างนอกและไปเข้าร่วมการจลาจล นี่จะลามไปถึงพ่อแม่นะครับเพราะคนที่ก่อเหตุจลาจลส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนหนุ่มสาวคนวัยรุ่นและส่วนใหญ่จะมีเชื้อสาย ด้านแอฟริกาเหนือหรือชาวอาหรับประเทศอาหรับ แถบแอฟริกาเหนือที่ผมไล่ไปไม่ว่าจะเป็นโมร็อกโก แอลจีเรีย ตูนิเซีย หรืออียิปต์